ต้อนรับไรเดอร์นะจ๊ะ อันนี้นะคะเมนูนะคะทุกคน เสิร์ฟอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ ด้านในก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะนั่งทานนะฮะวันนี้เราสั่งอลังการมากทุกคนดูหน้าตาสิมีโจ๊กไข่เค็มนะฮะ ไข่เยี่ยวม้าแล้วก็โจ๊ก ไข่ลวกแบบว่าไม่สุกมากเลยนะทุกคน เลิศมากนะจ๊ะคนจะมาเรื่อยๆอ่ะทุกคนเพราะชื่อดังอยู่แล้วและอร่อยอยู่แล้วด้วยยังไม่ต้องพูดมากนะจ๊ะทุกคน เวลาเราถ่ายเนี่ยเราจะไม่ถ่ายโชว์คนกินนะจ๊ะเพราะเราดูสภาพแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ดาราไงที่จะมานั่งออกกินแล้วดูแบบจะดูดีใช่ไหมเราต้องขายหน้าตาโจ๊กขายหน้าตาผลิตภัณฑ์สินค้าจ้านี่จ้ะ นะฮะ โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวเรากินก่อนอะไรก่อนดี เอาอะไรก่อนดีเดี๋ยวถ่ายก่อนนะคะถ่ายภาพนิ่งก่อน นี่จ้า นี่จ้าภาพนิ่งจ้ะ ภาพนิ่งจ้ะ อ่ะมุมนี้ด้วยนะทุกคน มุมเฮลิคอปเตอร์ นะฮะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรับประทานให้ดู เราชอบอันนี้เดี๋ยวต้องปรุงก่อน ใส่พริกไทยหน่อยนะทุกคนพริกไทย แล้วก็ เอ่อ พริกน้ำส้มเดี๋ยวต้องไปหยิบ อันนี้เราจะใส่พริกน้ำส้มมาทุกคนจากน้ำส้มน่าทานนะ นี่นะน้ำส้มแบบนี้เลยต้นตำรับนะ ใส่พริกน้ำส้มนะจ๊ะ เราชอบเปรี้ยวหน่อยทุกคน นะ โอ้ยนะ อันนี้เป็นไข่เยี่ยวม้านะจ๊ะทุกคนจ้ะ อาจจะกินโชว์แล้วนะจ๊ะ นะ อืม อร่อยทุกคน อร่อยอร่อยอร่อยเลยอะทุกคนจ้ะ ร้อนหน่อยเป่านิดนึงทุกคนดูลูกค้ามาเรื่อยๆเลย นะลูกค้าจะมาเรื่อยๆนะเรื่อยๆมาเรียงๆนะฮะไรดงไรเดอร์ไม่ขาดตอนนะทุกคนอ่ะป้อน อืมอร่อยมากทุกคน สุดๆนะทุกคนจ๋า นะเราจะไม่ทำท่าทำทางนะว่าอร่อยยังไงนะฮะ อร่อยมากทุกคน อืม อืมดูเนื้อสิทุกคนจ๋า หมู เป็นลูกๆเลยอะคะ ดูสินะ อืมทุกคน ยิ่งกัดโดนหมูเนี่ย มันมันแบบ อือหือสุดยอดอ่ะ อืมป้อน รู้ถึงความเป็นคุณภาพของแบบโจ๊กจริงๆทุกคน เนื้อแน่นๆนะ เคยเห็นเขาไปถ่ายรายการเนาะแล้วก็ทำเป็นตักเข้าปากแล้วก็พูดอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็บรรยายเนื้อนุ่มเนื้ออะไรอย่างเงี้ยรสสัมผัสเงี้ยอันนี้เราบอกว่าอร่อยก็คืออร่อยแต่ไม่ต้องพูดเยอะจ้ะทุกคนจ้ะอร่อยจริงจ้ะ นะฮะ อืม อร่อยมากทุกคน คือเป็นคนที่ เวลาจะกินอะไรนะ อะไรดีเราก็จะบอกต่อสิ่งดีๆทุกคน อย่างไปกินหาดใหญ่มันมีขนมปัมหาดใหญ่อย่างเงี้ยเราก็บอกว่าอร่อยแต่คนจะเคยได้กินไหมขนมปัมเคยกินไหม แค่หน้าตาแบบว่าบางทีมันดูเรียบง่ายแต่รสชาติเนาะใส่น้ำตาลโตนดอ่ะ แต่มันอร่อยคือใช้คำว่าอร่อยชิบหายอ่ะเข้าใจปะอันนี้โจ๊กสามย่านอ่ะคือเรียกว่าอร่อยโคตรๆอ่ะทุกคนอืม เราลงคลิปนี้ก่อนนะทุกคนจ๋า เดี๋ยวขอรับประทานนะฮะลงทีละคลิปทุกคน ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ